สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ร้านสาระดีๆก็มีวิธีในการผูกเงื่อนมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับเงื่อนที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือ เงื่อนกระหวัดไม้นะครับ สำหรับประโยชน์ของเงื่อนกระหวัดไม้นะครับ ก็คือใช้สำหรับในการผูกสัตว์เลี้ยงได้นะครับ หรือว่าผูกเรือผูกแพนะครับไว้กับหลักนะครับหรือว่าจะใช้สำหรับในการ ผูกรอกต่างๆนะครับมาดูวิธีในการผูกเงื่อนกระหวัดไม้กันนะครับก็ไม่ยากนะครับ ฝั่งนี้เป็นปลายเชือกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการ ผูกกับ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ หรือว่าเรือหรือว่าแพนะครับ แล้วแต่นะครับ จะทำเป็นรอกอะไรก็ได้นะครับ ก็มาครับ ปึ๊บ ไขว้เชือกมานะครับ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับมาอ้อมตัวนี้แล้วก็ เสียบมุดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รูดนะครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น เงื่อนกระหวัดไม้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ้อมไปตรงนี้นะครับตวัดเชือกมาปึ๊บ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ ไปนะครับแล้วก็มานะครับที่ตัวมัน แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ อ้อมจากข้างหลังมานะครับแล้วก็เข้าตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับเงื่อนกระหวัดไม้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระดีๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ